ในโลกของธุรกิจ เวลาถือเป็นสิ่งสำคัญครับ และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายต่อหลายองค์กรสนใจ และหันมาบริหารจัดการในเรื่องของเวลาทำให้กระบวนการต่างๆ สั้นลง และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์กับองค์กรให้มากที่สุด ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินภายในองค์กร ที่คุณเองอาจจะคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยุ่งยาก และไม่น่าจะใช้เวลามากนัก แค่เอาข้อมูลพิมพ์ออกมา แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปเดินตรวจหา แต่จริงๆ แล้วอาจจะมีปัญหาอีกหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจคิดไม่ถึง ยกตัวอย่างเช่น การใช้เวลาตรวจนับที่มากเกินไป การที่เจ้าหน้าที่ทั่วไปไม่รู้จักหน้าตาของทรัพย์สิน การใช้คนเดิม ๆ เท่านั้นในการตรวจ ป้ายทรัพย์สินเสียหายต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมบ่อย ๆ ต้องทำซ้ำ ๆ ทุกปี ข้อมูลผิดพลาดได้ง่าย ข้อมูลไม่ถูกต้อง และนำข้อมูลเหล่านั้นมาประเมินและตัดสินใจผิดพลาด แน่นอนครับว่าปัญหาเหล่านี้อาจจะกลายเป็นปัญหาที่วุ่นวายมากขึ้น และกระทบกับองค์กรของคุณในอนาคต วันนี้ Brother เรามีระบบที่จะช่วยแก้ปัญหา และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับองค์กรของคุณ ระบบนี้มีชื่อว่า TRACKMO ครับ TRACKMO ระบบตรวจสอบทรัพย์สินผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งบริษัท Brother Commercial ประเทศไทย ได้รวบรวมความต้องการของลูกค้า เพื่อนำมาพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้อย่างต่อเนื่อง จนกลายมาเป็น TRACKMO Version สอง ระบบตรวจสอบและจัดการทรัพย์สินที่ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว และตรงกับความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ระบบตรวจสอบทรัพย์สินผ่านสมาร์ทโฟน TRACKMO รองรับทั้งระบบ Android และ iOS ช่วยให้คุณสามารถอัปเดตผลการตรวจนับได้แบบเรียลไทม์และยังมาพร้อมกับความสามารถอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตสถานะของทรัพย์สิน แจ้งเปลี่ยนรายละเอียดข้อมูลผู้ดูแลและสถานที่ ดูผลการตรวจนับ ดูรูปถ่ายทรัพย์สิน ดูมูลค่าทรัพย์สินที่มีอยู่ หรือตรวจสอบทรัพย์สินสูญหาย ผ่านแดชบอร์ดได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ง่าย ๆ กับขั้นตอนการใช้งาน TRACKMO Import ข้อมูลทรัพย์สินเข้าสู่ระบบ TRACKMO พร้อมรูปภาพ พิมพ์ label พร้อม คิว อาร์ Code ผ่านเครื่องพิมพ์ฉลากได้อย่างสะดวกง่ายดาย ถึงเวลาตรวจนับ สร้างงานตรวจนับจากระบบ สามารถกำหนดสถานที่ ชนิดทรัพย์สิน และผู้ตรวจนับได้ ล็อกอิน TRACKMO App ผ่านสมาร์ทโฟน และดาวน์โหลดงานตรวจนับที่ได้รับมอบหมาย สแกนบาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code และถ่ายภาพทรัพย์สินที่ตรวจนับ ส่งข้อมูลกลับไปที่แอดมินได้อย่างเรียลไทม์ ทั้งรายการของที่ชำรุด รายการของที่ย้ายสถานที่ รายการของที่เปลี่ยนผู้ดูแล และไม่ต้องกังวลถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต เพราะระบบสามารถนับแบบออฟไลน์ แล้วค่อยมาอัปโหลดข้อมูลภายหลังเมื่อมีอินเทอร์เน็ตแล้วได้ด้วย แอดมินเห็นผลการตรวจนับ และอนุมัติการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ ผ่านระบบได้ทันที TRACKMO มีแดชบอร์ดที่สามารถดูความคืบหน้าการตรวจนับได้แบบเรียลไทม์ แดชบอร์ดสรุปมูลค่าของซื้อเพิ่ม และของหายในแต่ละปี แดชบอร์ดแจ้งเตือนเรื่องการต่อประกันทรัพย์สิน และแดชบอร์ดสรุปภาพรวมทรัพย์สินของทั้งองค์กร ด้วย TRACKMO Version สอง จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาการตรวจนับ ให้คุณสามารถส่งข้อมูลการตรวจนับแบบเรียลไทม์ได้ ถูกต้องแม่นยำกว่า ด้วยการตรวจนับแบบบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code และรูปภาพช่วยยืนยัน ลดต้นทุนในการเดินทางตรวจนับด้วยระบบ Assign Job รองรับการใช้งานบนสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS และ Android ป้องกันความผิดพลาดในการแก้ไขข้อมูล โดยการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของแต่ละ User ได้ เริ่มใช้งานได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระบบหลังบ้าน Network และ Backup ข้อมูลด้วย TRACKMO Cloud Service คุณคงคิดว่าจะต้องลงทุนมากขนาดไหนกับอุปกรณ์และระบบตรวจสอบทรัพย์สินเหล่านี้ พร้อมใช้งานได้ทันที พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคที่จะช่วยแนะนำการใช้งาน TRACKMO ให้กับองค์กรของคุณ เพื่อให้องค์กรของคุณสามารถใช้งาน TRACKMO ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมเชื่อว่า TRACKMO Version สอง จะช่วยให้การทำงานตรวจนับ และจัดการทรัพย์สินในองค์กรของคุณ เป็นเรื่องที่ง่าย เร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Brother ประเทศไทย หรือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แล้วการตรวจนับและจัดการทรัพย์สิน ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
Brother at your side.